Prelim แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ
อ่ะกล่าวให้น้องๆกำลังใจน้องครับคืนนี้ก่อน
ก็ใครที่เป็นตัวเก่งก็ขอให้ทำให้ดีที่สุด ใครที่เป็นมามืดก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดเช่นกันค่ะ
เป็นไงบ้างช่วงในรอบห้องดำที่ผ่านมามีใครที่แบบเป็นแบบอุปสรรคไหมฮะที่จะตรงนี้
ไม่มีนะคะ เพราะว่าตือว่าน้องๆทำได้ดีมาก แล้วก็หลายๆคนคือซ่อนตัวแล้วก็โผล่มาในห้องดำ แล้วก็ตือว่าปีนี้การการประกวดกลยุทธ์ในการประกวดของแต่ละทีม คือตือคิดว่าเขาคิดมาแล้ววางแผนกันมาได้หลายอย่างมาก แล้วก็เอิ่มเขาไม่ปล่อยของกันนะตอนนี้
ได้เลย
เราจะเห็นกันวันนี้แหละว่าเขาปล่อยของแค่ไหน
อะไรเจอคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการอยู่ให้ติดตามการประกวดรอบ prelim วันนี้แล้วก็รอบ final วันที่สิบสี่
ใช่ค่ะ ก็คือฝากติดตามนะคะ ดูรอบ prelim วันนี้ แล้วก็ final วันอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือ จะได้เห็นแล้วค่ะว่า เราจะไปถึงมงสามไหม ต้องมาดูกันค่ะ มาช่วยกันให้กำลังใจกันนะคะ
ได้เลย ตอนนี้เป็นไวรัลอยู่ร้านของพี่ตือเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะฮะอาหาร
ร้านตอนนี้คนก็มาทานกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาแบบสนับสนุนนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราก็อยากจะทำอาหารอร่อยๆให้กับคนทานในราคาที่ถูก แล้วก็แบบว่าก็มาอุดหนุนอาหารเหนือกันนะคะ